และเรายังอยู่เกม demo อีกเช่นเคยครับ เกมนี้ก็คือใกล้วางจำหน่ายแล้วนะ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค ก็เป็นพล็อตเรื่องก็เป็นประมาณว่าอยู่ร้านอาหารนะครับ เอ้ย ทำไมอ่ะ
They took my beloved Bella this morning.
โอ้ มาถึงคือ
Tell you, it was those sons of bitches.
เปลี่ยน มาถึงเปลี่ยนฐาน รีโมท
It's been weeks now that we've been hearing rumors about them rustling cattle.
ทีวีว่างั้น โอ้โห
Fortunately, I'm a light sleeper.
และคือมีการ สนทนาระหว่าง
Otherwise, they would have taken.
ผมจะกดข้ามไปแล้วกันครับ ผมไม่เสพเนื้อเรื่องนะฮะ เฮ้ย
Are you...
โวยวายทำไมวะ
Is everything okay?
โอเคหรือเปล่าครับคุณ ก็เหมือนเราเป็นผู้ชายนะฮะ ก็คือทำงานอยู่ใน เรียกว่าอะไรดีร้านอาหารแล้วกัน หรือเป็นบาร์อะไรสักอย่างนะ เฮ้ย คุณมีปัญหาอะไรครับ
Excuse me, is everything all right?
<laughs> คุณโอเคหรือเปล่าอะ
I
Excuse me?
It's none of your business. Do your job and go get me that drink.
อ๋อโธ่หิว
Fine.
เบียร์ก็ไม่บอก
Coming right up.
มาหงุดหงิดใส่ ทำไมเนี่ย
Nora, is the whiskey on the shelf finished?
เจ๊เอามาสิ
No, there should still be some left. You can take it.
อ่ะไปหยิบเองก็ได้ ชิบหายขวดไหนวะ ต้องหยิบไปถูกปะเนี่ย อ๋อเป็นวิสกี้เหรอ ผมหยิบถูกขวดปะวะ เขาสั่งอะไรมาเมื่อกี้ อ๋อ หยิบแก้วต่อ เอานี่เลย เดี๋ยวผมจะทำการรินให้นะครับลูกพี่ครับ
Cliff, come take a look at this.
Coming.
อ่ะฮะ กินให้หนำใจนะ แล้วก็อย่าอารมณ์ร้อนนะ มีอะไรครับเจ๊
I don't like that guy.
<laughs> You never like any.
จะมีการตอบแบบนี้ด้วยนะ
Can you hear me?
เฮ้ย
Sorry to interrupt your
ใจเย็นๆครับ
fucking lame-ass shit family reunion.
โอ้โห
My
คุยอะไรกันเยอะกันแยะ
throat is... Do any...
โอเค แม่สนทนาอะไรกันวะ อ่ะ
Another glass.
เอาอะไรอีกปะ
Are you sure you haven't had enough to drink?
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห
Another glass.
All right, all right.
มีฉันมี เอามานี่เติมให้
Shall I leave you the bottle?
Feeling lazy today? Of course I don't want you to leave me the bottle.
มา อารมณ์ดี นะ
No, I'll call you back if I want more.
อีกสักจอก อีกสักจอก
No.
สวัสดีครับ
Hi. Hey, Mandy.
Hi โอเค เหมือนเขาจะสั่งนะ อุ๊ย เซ็กซี่จังเลย เออเดี๋ยวมองดีๆ มอง มองที่จดนะจด
Sure. Coming right up.
อ๋อแฮมเบอร์เกอร์
Already organized everything in the freezer.
ครับ ได้เลยฮะ แม่ โอ้ย ทำยังไงครับเจ๊แฮมเบอร์เกอร์ครับ หลังร้านปึ๊บ
Andy wants a hamburger with just meat.
อ๋อ
I'll get it from the freezer.
มันต้องใช้
Buns, on the other hand, are on the shelf to the right.
นี่สินะ นี่คือขนมปังของมันแล้วก็
It's Alan Gleason's new movie, so I can't go and doing the details quite yet.
เนื้อป่ะ นี่ไง นี่เนื้อก็
Come on, please. You know I love it when
กี่ชิ้นนะ เสร็จแล้วเหรอ
news.
จบยัง
All right.
โอ้นี่คือในสต็อกของนะ
<laughs> It's an action film.
นี่
I'm playing the role of the victim taken hostage by a gang of criminals.
มา ก่อนอื่นเลยฮะก็ใส่
Wow, that's nice.
เขาคุยอะไรกันวะ ก่อนอื่นเลย
Are you sure this isn't a porno flick?
ใส่ เข้าไปปุ๊บ โห ขนมปังนี่ขึ้นราหรือเปล่าฮะดู ดีๆก่อน
Gladly watch that one.
With that awful voice?
เราต้องใช้ตะหลิวปะ อ๋อหยิบจานมาเลย
Hey, easy.
โอเค
You're free to leave if we're bothering you.
easy easy มานี่เลย
I ain't done drinking.
พร้อมเสิร์ฟครับมานี่เ อาวางจานเข้าไปปุ๊บจะคุยอะไรกันนะ
Would you look at this asshole?
กันหนาวะตะหลิวอยู่ไหน
Sorry, I was caught up by my own excitement. I didn't mean to disturb anyone.
หยิบตอนไหนวะ โอเคกลับเนื้อแป๊บ ขนมปังมานะไม่ร้อนด้วยโอเคโบ๊ะ ชึบ ก็วางเนื้อ เรียบร้อยง่ายๆหน้าที่เราเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จยังวะหรือต้องเติมซอสก่อนวะเฮ้ยเดี๋ยว <chuckles> เอาวางก่อนนะ มันมีอะไรแวบๆเกิดขึ้นอีกไหม อ๋อให้ไปเสิร์ฟเลยเหรอ ใส่ซอสนี้ป่ะอ๋อไม่ต้องนะ ทานได้เลยครับ
Thank you. <laughs>
เฮ้ยมุมกล้อง ไปต่อไม่ได้ น่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นข้างหน้าเรา
Oh my god, I'm so sorry.
นั่นไง อีเจ
I'll get you something to dry yourself right away.
โอ้ โหเดี๋ยวมันก็โวยวายหรอกไอ้
What the
หมอนั่นน่ะ
fuck are you doing? Why don't you just watch where you're walking?
นั่นไง เดี๋ยว
That guy is such an asshole. I don't understand how you can stand having people like that in here.
โอ้หยิบเป็นขวดไปเลยเห รอ อ๋อครับผม ท่านลุงครับ ก็หิวเหมือนกันสินะแหมพูดมาตั้งนานเอาอะไร
Why? What happened here?
แฮมเบอร์เกอร์กับ
They took one of my cows.
โซดาเหรอแป๊บนึงนะ
I'm starting to no longer recognize this.
ไอ้เชี่ยมาตอนไหนวะ
No. You're already here.
เดี๋ยว
Is it
You don't know
ใครวะเนี่ย
really necessary to continue?
how much I appreciate you. These days, you always have to watch your back.
You're free to go. No one's forcing you to stay here.
คืออะไรอ่ะ คุณใช้ของหมดอายุเหรอ น่าใช่นะ แฮมเบอร์เกอร์ก่อนไม่รู้แหละมึงเป็นใครกูทำแฮมเบอร์เกอร์ให้ลุงก่อนแป๊บนึง หยิบเนื้อก่อน มาทำอะไรในนี้วะแล้วเข้ามาตอนไหน อันนี้ก็จะเป็น กระป๋องนี่ปะ โหมีหลายอย่างเนี่ย อ่ะป่องนี้ ถูกป่องไหมเนี่ย น่าจะถูกแล้ว เฮ้ย มากันเพียบเลย เอาลุงฮะเอาไปก่อนเลย อ่ะป๋องหนึ่งแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์โอ้ผมต้องทำแฮมเบอร์เกอร์ผมลืม เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะน่า เดี๋ยวอ๋อทีวีโทษ ผมใช้ถูกไหมเนี่ย มันเหมือนมีชีสด้วยนะ เอ้ยเจออีกแล้ว ต้องเอาชีสมานี่ไง วางชีสเข้าไปครับจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับลุง เอานี่แหละ นี่ครับ อ่ะทานซะครับ
Huh. That burger didn't last you long, eh, Mandy?
You can't imagine how hungry I was.
คืออะไรอะเก็บจานเหรอ โอเค โอ้ มีละ ขยันจัด โอ้โหการเป็นลูกจ้างนี่มัน ทำทุกอย่างจริงๆเลยนะ โอเค เสร็จเรียบร้อย อ่ะเก็บตังค์เดี๋ยว เจ๊อุ้ยไม่มีอะไรครับ อ่ะเราเป็นคนดีเป็นคนดี ไม่โกงนะ มันได้บินมา
Guys?
See you tomorrow, Hank.
Bye, Hank. Are we doing the right thing? Seems
คืออะไร
<laughs> Two pancakes, a coffee, and your phone number.
<laughs> Yes.
<laughs> That's
Though you don't have to leave. There's still people to help here.
ฮะ ไอ้เจ๊เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เอ้า เจ๊เลือดออกตรงตา เดี๋ยวนะ
For a little while longer.
ชิบหายแล้ว
The available details indicate that the murder occurred yesterday evening in a small diner frequented mainly by residents of the area.
อะ เดี๋ยว เอ้าไอ้นี่ มา อ๋อมันเข้าห้องน้ำ
According to authorities, a man
เอ้ยทุก คน อะไรอะ มาไงอะเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่
Everything will be destroyed! Come back inside! This is our only shelter!
โอเคครับก็ <laughs> เป็นไงกันบ้างสั้นๆง่ายๆนะฮะก็ ใช้ได้เลยนะเนื้อเรื่องแบบว่าผมไม่ได้อ่านเลยนะไม่ได้แปลเลยก็น่าติดตามครับเขาก็ใกล้ที่จะวางจำหน่ายแล้วใครสนใจประมาณนี้ก็ ดูใต้คลิปเซปชั่นเขาเรียกว่าอะไรวะนั่นแหละเราเจอกันครับอาริงาโต